สวัสดีครับ วันนี้ หมอจะมาเล่าถึงเรื่องตำนาน ของครูบาอาจารย์ เรื่องเล่า จากปากครูบาอาจารย์ ที่ท่านเมตตาเล่าให้หมอฟัง เพื่อเป็นความรู้ เป็นคติสอนใจ ในสิ่งที่ถูก ในสิ่งที่ผิด ในเรื่องเล่านี้ มีทั้งความดีและไม่ดีปะปนกันไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมครับ ตำนานของพ่อท่านหนวดครูบาอาจารย์ของหมอคนสุดท้าย ที่หมอเคารพนับถือ จนสุดชีวิต นับถือไม่แพ้กับครูบาอาจารย์ท่านอื่น เพราะพ่อท่านหนวดนั้น เป็นผู้มีบุญบารมี เป็นผู้มีอาคมเข้มขัง เป็นผู้มีความรู้ ในเรื่องไสยเวท เรื่องอาคม เป็นผู้มีวิชาแปลกๆหลายอย่าง ที่หมอได้รับฟังและเรียนรู้ จนเกิดอัศจรรย์ใจ แก่หมอเอง หาบุคคลอื่นหมอไม่รู้แต่สำหรับหมอท่านคือพ่อคนที่สองของหมอ เป็นครูบาอาจารย์ เป็นพ่อแม่ของหมอซึ่งหมอนับถือ สุดชีวิต เรื่องเล่าต่อไปนี้หมอก็จะมาเล่าตามที่พ่อท่านหนวดครูบาอาจารย์ของหมอ เล่าให้หมอฟัง เมื่อตอนท่าน ยังมีชีวิตอยู่ เชิญทุกท่านรับฟังรับชมได้เลยครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง พ่อท่านหนวดว่าการที่เป็นเสือนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เสือนั้นคือเขาตั้งขึ้นให้ เขาเลือกกันเอง พ่อนั้น ก็ไม่อยากเป็นเสือหรอก แต่มันจำใจ มันโดนกดขี่ข่มเหง โดนรังแก โดนเอาเปรียบ เราก็ลูกผู้ชาย เราก็ต้องสู้บ้าง ไม่ใช่จะยอมอย่างเดียว ก็ต้องสู้บ้าง จิตใจต้องห้าวหาญ สมเป็นลูกผู้ชาย พ่อนั้นไม่อยากเป็นเสือ ไม่อยากเดินทางสายนี้เลย เพราะมันลำบาก เสือนั้นย่อมลำบาก ย่อมโหยหิว แต่ทำไงได้ชีวิตมันต้องสู้ มันต้องดิ้นรน จะยอมแพ้อย่างเดียว มันก็ไม่ได้ บางครั้ง เราก็ต้องลุกขึ้นมาสู้ เพื่อมันจะผ่านไป เพื่อพบสิ่งที่ดีกว่า แต่ที่จริงแล้ว มันไม่ดีเลย เพราะเราตัดสินด้วยอารมณ์ ในเมื่อเรารู้ตัว เราก็ถลำเข้าไปลึกแล้ว กลับมาไม่ได้ ก็ต้องดันทุดัง สู้ต่อไป จนกว่าชีวิต จะไม่เหลืออยู่ ลมหายใจ จะหยุดไป เมื่อก่อนตำรวจหรือว่าข้าราชการเข้าไม่ถึง เรื่องต่างๆก็ต้องพึ่งผู้ใหญ่บ้าน พึ่งผู้ใหญ่ ในหมู่บ้าน จะตัดสินกันเอาเอง ถูกผิดก็จะตัดสินกันเอาเอง ลงโทษกันเอาเอง เรื่องทางกฎหมายเข้าไม่ถึง เมื่อก่อน แถวนี้ ก็ยังเป็นป่า มีแต่ป่า มีเสือ มีหมูป่า มีสัตว์ป่าเยอะ ตกกลางคืน เขาจะไม่ลงจากบ้านกัน บ้านก็จะเป็นบ้านไม้ สูง มีบันได ผูกเชือกไว้ เมื่อเราไต่ขึ้นไปบนบ้าน เราก็จะ ดึงบันไดขึ้นมาพับไว้บนบ้าน เพราะป้องกันอันตราย ป้องกันเสือ ป้องกันสัตว์มีพิษ ป้องกันโจรขโมยต่างๆ วัว หรือว่าสัตว์เลี้ยงจะอยู่ข้างล่าง การขโมยลักก็จะง่ายเพราะป่าชุกชุม มีต้นไม้ใหญ่ มีป่าหนาทึบ เหมาะต่อการหลบหนี ทางข้าราชการทางตำรวจ ก็เข้าไปไม่ถึง มันก็เลยเกิดการเป็นโจรเป็นขโมย พ่อท่านบอกว่ามีครั้งหนึ่ง ท่านได้ไปขัดหูขัดตาเขา และเขาขู่จะฆ่าท่าน ข่มเหง ท่านก็เลยมานอนคิดว่า เอจะทำยังไงดี เพราะว่า เขาจะฆ่าเรา ถ้าเราไม่ทำอะไร เราก็จะตายเปล่า เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว พ่อท่าน ก็เลยฝนมีด จนคม ตกกลางคืน พ่อท่านก็เลยว่า เราต้องฆ่ามันก่อน ถ้าเราไม่ฆ่ามันก่อน มันก็จะมาฆ่าเรา ตกกลางคืนดึก พ่อท่านบอกว่า พ่อท่านย่องขึ้นไป แล้วก็ปีนเสาบ้าน ขึ้นไปบนบ้าน ก็เห็น ชายคนนั้นนอนอยู่ พ่อท่านเลยกระโดดเข้าไป เอามีดจิ้ม ที่คอ เขาก็ดิ้น พ่อท่านก็จิ้มอีกครั้งหนึ่ง และก็นั่งทับไว้ เอามือปิดปากไว้ สักพักเขาก็นิ่งไป หมดลมหายใจ พ่อท่าน ดูแล้วว่าตายแท้ พ่อท่านก็กระโจนลงบ้าน และก็เอามีด มาตัด เอาควายไป3ตัว แล้วก็เดินเลาะและลงไปตามห้วยหลังบ้านและนำไปผูกไว้ อยู่ที่ต้นไผ่ พ่อท่านก็นั่งคิดสักพัก ว่าจะทำยังไงกับควาย3ตัวนี้ พ่อท่านเลยคิดได้ว่ามีสหายอยู่ประเทศใกล้เคียง พ่อท่านก็เลยตัดสินใจว่า จะเอาไปขาย ถ้าขายไม่ได้ ก็จะชำแหละฆ่ากินกันเอง ไม่ต้องขาย พ่อท่านก็เลยตัดสินใจ แล้วก็จูง เลาะและไปตามชายป่าจนไปถึงประเทศเพื่อนบ้าน พ่อท่านก็ได้หยุดพักตรงแม่น้ำได้อาบน้ำดื่มน้ำ พอได้ชุ่มหายเหนื่อย พ่อท่านก็ออกเดินต่อ พอไปถึง สหาย ก็ให้ราคาดี โดยไม่กดราคาสักคำ พอตกลงอะไรกันเสร็จเรียบร้อย พ่อท่านก็รีบตีกลับเดินฝ่าป่าดงดิบ ผ่านขึ้นมายังประเทศตัวเอง กว่าจะถึงก็ตอนเย็นพอดี พ่อท่านบอกว่า พ่อไม่อยากฆ่ามันเลยแต่มันจำเป็นเพราะว่ามันเอาเปรียบ และอีกอย่าง มันก็ขู่ว่าจะฆ่าพ่อ ถ้าพ่อไม่ฆ่ามันก่อน มันก็จะฆ่าพ่อ มันเลยจำเป็น สำหรับวันนี้หมอก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับติดตามตอนต่อไป ในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หมอด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ขอบคุณครับ